อ่ะสรุปคำตอบของพี่วุฒิคือ
วันวันมะเร็งเต้านม
วันมะเร็ง
เดี๋ยวก่อนนะวันมะเร็งเต้านมเขาจะฉลองกันทำเหี้ยอะไรล่ะ
เออว่ะ
สวัสดีทุกท่านณช่วงเวลาโอกาสต่อจากนี้ไปกับผมผู้เปิดดำเนินรายการจะขอให้ทุกท่านเตรียมรับกับความสนุกสนานความบันเทิงไร้ขีดจำกัดบอกไว้เลยว่าถ้าดูคณะตลกคณะนี้แล้วต้องหาแพมเพิร์สมาใส่กันเลยทีเดียวเพราะคุณจะขำขี้แตกขี้แตนคุณจะขำจนลืมบ้านเกิดขำจนลืมชื่อตัวเองพบกับตลกคณะที่ชื่อว่าโอลันลา ว้าวดิ
เคยเคยดิทุกความสามารถก่อนเลยเหรอ
อ่ะทุกคนทุกคนเรียงแถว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  โอเค
หนึ่ง
ยังมึงจะรู้ไหมเนี่ย
เออ
นับตัวเลขเป็นไหม นับตัวเลขเป็นไหมทุกคน
เจ๊กเป็นครับ
นับหนึ่งถึงสิบเอ้ยหนึ่งสามสี่ห้าหนึ่งสามสี่ห้ามันก็จะถึงเจ็ดเลยอ่ะถึงถึงหกก็ได้อ่ะเดี๋ยวหกหกเลยก็ได้
แน่นอน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
ไม่เหลือเขาบ้างนะ
ไม่ต้องขับเองด้วย
เหลือเขาคนที่เขามีหลายคน
เอาไป
เอาตัวเลขเดียวพอ
อ่ะตัวเลขเดียวสี่
มึงอยู่ข้างหน้าให้อยู่ดู
กูไอ้นับเลขอะไรอ่ะ
เลขหนึ่งเดี๋ยวหัวแล้วหัวหนึ่งหัวรับได้แล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งรับไปได้โอ้
นับหนึ่ง
สอง
สาม
สี่หนึ่งสอง ไหนมึงให้ไมค์คอปากก่อน
แปดแปด
ไม่เหลือหาเหลือหามาเหรอไม่ถึงพี่ยังแย่งตายเลยเอาเป็นจังหวะดีกว่าให้ความสนุกสนานไปไป
หนึ่ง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 
สอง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 
สาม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 
สอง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 
สามสามสาม
ห้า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 
สาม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 
ห้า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 
ห้า
โอ๊ยไม่ฟังกันเลย
สนุกอะสนุกอะ
เลยไอ้ตัวหลังมานี่
เออ
ไม่นับเลย
เออ
ห้าห้า
โอ้ย
ห้ากูห้ากูแล้วภาษาอังกฤษนี่ทำได้ไหม
ได้ครับ
เลขสิบ
อ่า ten
อ่า ten สิบเอ็ด
เดี๋ยวกูปูให้ป่ะ
เดี๋ยวเอ้ย
นี่เคยดูนี่เคยดู
นับเลขภาษาอังกฤษได้ไหม
ได้ครับ
เริ่มจากสิบนะ
ได้ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่เอาอ่ะสิบ
วันเกิดกู
เขาอุตส่าห์ช่วยกันเข้าใจไหมเพราะเนี่ยเขาอุตส่าห์ช่วยกันเต็มที่แล้วให้มันให้มัน ten แล้วก็ไปวันวันมันทูวันแม่วันพ่ออะไรก็ว่าไป
สิบเอ็ด
วันวัน
สิบสอง
วันแม่
เฮ้ย
สิบสามอ่ะ
สิบสามมาสงกรานต์
สิบสี่
วันวาเลนไทน์
สิบห้า
วันสงกรานต์อีกวันหนึ่งวันสงกรานต์อีกวันหนึ่ง
วันไหล
วันไหลวันไหลวันไหลวันละยาว
วันไหลวันไหลวันไหล
เออก็ถูกมันอ่ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
โอเควันสำคัญ
ปูเข้ามาวันสำคัญนะครับหลายคนก็มีวันวันสำคัญของตัวเองและจะรู้หรือไม่ว่าวันสำคัญแปลกๆก็มีอีกเยอะแยะมากมายที่เรารู้กันเนี่ยก็คือในแค่ไปประเทศไทยนะครับผมอาลืมหมดดีสวัสดีครับ นี่คือรายการโอฮาน่าบ้าไทย อันที่ปูกันมาเนี่ยจะเข้าวันสำคัญนี่แหละ
อ่า
นั่นแหละว่าวันสำคัญประเทศไทยคนคนอื่นก็ก็คงรู้กันดีวันนี้จะมาดูกันว่าใครรู้จักวันสำคัญมากน้อยขนาดไหนบ้างโอเคเดี๋ยวไปรู้กันทั้งหมดนี่กันไปรู้พร้อมกันนะครับผมว่าวันสำคัญมีวันอะไรบ้างนะครับผมก็เดินจับคู่หาคู่กันก่อน
อ่า
สามสิบเอ็ดตุลาคม
สามสิบเอ็ดตุลาคม
ขออนุญาตถามได้ป่ะ
ได้ได้ได้
แบบว่าอยากรู้ว่าตุลาคมภาษาอังกฤษคืออะไร
โอ้ยเฮีย
October
October
โง่จัดเลยสัตว์เอ้ยตุลาคมไม่รู้
อันนี้คือวันสำคัญของไทยหรือต่างประเทศหรือ
สากลค่ะ
รวมๆเลยใช่ไหม
worldwide
ใช่
โอ้โห
ยาก
เชี่ยกูเก่งเลยเนี่ย
เอ้ามันมันต้องได้แล้ว
ขอตอบเลยแล้วกัน
อืม
วันโสเก้โลก
โสเกโลกมึงเอาที่มันมีเหตุผลหน่อยดิวะโสเกคือการแบบการหลีหญิง
เอาไหม การหลีหญิงเป็นอ่าใช่ใช่ใช่
หลีหญิงโลกเพราะว่าหมดหน้าฝนแล้ว
มีเหตุผล
มันมีเหตุผล
มีเหตุผล
มีเหตุผลตรงไหนวะ
วันโสเก้โลกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ก็เฮียแล้วโสเกโลก
ออกมาเอามันออกมาเอามันออกมา
หมดฝนแล้ว
หมดฝนแล้วหมดฝนแล้วทำอะไร
วันเที่ยวโลก
วันเที่ยวโลกวันเที่ยวโลก
เที่ยวโลกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่มีเหตุผลเลย
วันฮาโลวีน
วันฮาโลวีนเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ย มึงรู้ได้ไงอ่ะ เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะอ้าวสามสิบเอ็ดตุลาวันฮาโลวีนดังจะตายใน เฟซบุ๊ก
วันฮาวันฮาโลวีนที่กูพูดไปเมื่อกี้เลย
ถูกต้อง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูได้ไงวะ เอาไม่ใช่ธันวาเหรอวะ
ใช่ วันปล่อยผีตุลานั่นแหละ
กูคิดว่าเฮ้ยพฤศจิธันวาไปปลายปีอะไรอย่างนั้น
เออพฤศจิ
ใช่ฮาโลวีนแล้วก็ค่อยมาคริสต์มาสอันอันนี้คือรู้เลยรู้เลยจริงเพราะว่าดูหนังบ่อยเหมือนกัน
นะไปใกล้คริสต์มาส แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าสามเอ็ดตุลา
มีเรื่องหนึ่งบอก
ต้องเรื่องนึงแน่
ใช่
หนังมีเป็นสิบไอ้สัส
ฮาโลวี
โอ้
น
เออไม่คิด
ไอ้เหี้ยมันของง่ายเหมือนกันนะเว้ย
เออ
เปิดมาคือง่ายเลย จุดเริ่มต้นของวันฮาโลวีนก็คือวันเฉลิมฉลองปีใหม่ให้กับชาวเซลต์
อื
โดยเขาเชื่อกันว่าวันที่หนึ่งพฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันขึ้นปีใหม่
ม
และวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมชาวเซลต์เชื่อว่าเป็นวันที่มิติของคนเป็นกับคนตายเชื่อมโยงกัน
อ๋อใช่ใช่ใช่ ทางนู้นน่ะจะมีจะมี ทางนู้นจะมีความเชื่ออะไรแบบนี้เหมือนเหมือนเหมือนแสงเหนือแสงเหนือเขาก็มีเรื่องเล่าบอกว่าจริงๆอ่ะแสงเหนือถ้าอย่างบ้านเรามันก็คือแสงกระทบใช่ไหมแต่บ้านเขาอ่ะบอกว่าเป็นสะพานขึ้นไปทางยมโลกอะไรอย่างเงี้ยไปอีกโลกหนึ่งใช่
ใช่ใช่ใช่ เออเออ เออ อ่า แต่เสือใต้นี่เป็นฮิปฮอปคู่กับ
ใช่
Fucking Hero
ใช่เป็นแสงเหนือเสือใต้เหนือจดใต้
สิงเหนือเสือใต้
เราจะแล้วได้
เคยฟังด้วย
ไม่ได้กัน
หนึ่งพฤษภาอ่ะเนี่ยอันนี้อันนี้คือแบบ วันแรงงาน
วันแรงงานเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เฮ้ยนี่คุ้นเลยเนี่ยคุ้นเลยเนี่ย
วันแรงงาน
วันแรงงาน
ใช่ใช่แน่เลย
เป็นคำตอบที่
อ่า อันนี้จำได้อันนี้จำได้เพราะว่า
วันหยุดบ่อย
ใช่หยุดบ่อยแล้วก็
วันแรงงาน
จะมีครั้งหนึ่งที่โดดเรียนแล้วก็พอวันนี้พอดี
อ๋อก็คือที่โรงเรียนให้ไปทำรายงานนะแบบว่า
ใช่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 แล้วก็นี่มา
โดดวันแรงงาน
โดดวันแรงงานพอดี
หนึ่งพฤษภาคมคือวันแรงงาน
เออคุณคุณคุณ
คุณรู้เลย
เออคุณคุณ
เอ
ใช่ใช่ใช่ว่าได้หยุดกันหมด
ใช่วันนี้วันหยุด
ทั้งทั้งทั้งประเทศทั้งประเทศ
ชอบวันนี้มาก
เอออยู่กันหมด
วันแรงงานแห่งชาตินะคะเป็นวันหยุดประจำปีที่เฉลิมฉลองไปทั่วโลก
ทั่วโลกเลยเหรอ
ใช่ทั่วโลกเลยเป็นวันที่ได้รับผลมาจากการเคลื่อนไหวของสภาพแรงงานเพื่อฉลองผลงานทางเศรษฐกิจและสังคมผู้ใช้แรงงานด้วย
แต่แค่ถ้าขอเป็นกูจะขอสักอาทิตย์นะนี่ขอวันเดียวอะหยุดวันเดียวอะเช้ามาทำงานต่อใหญ่
แล้วภาษาอังกฤษ
ยังไม่ทันไหนแห้งเลย
ยี่สิบสองมีนา
เพิ่งผ่านมาเองเว้ย
ยี่สิบสองมีนา
กูพยายามจำ
มากินข้าวกัน
เอาวันวันเอาวันวัน
เพ้อเพ้อนี่เพ้ออยู่เช่นหนาวันอะไรนะสิบหกกันยา
สิบหกกันยา
อาสาฬหบูชาไทยอะไรเงี้ยมันจะมีคำเซตของมันอยู่
อ๋อเป็นคำของจองอะไรอย่างงี้
สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์อ่า
เคยผ่านตาแต่ไม่ได้จำว่ามันคือวันอะไรแต่มีคนบอกอยู่
ส่วนใหญ่วันพวกนี้ที่เอามาคือผ่านโซเชียลหมด
ใช่ในโซเชียลมันประกาศอยู่ว่าวันนี้คือวันอะไร
ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยแน่นอนมันไม่คุ้นเลยบอกตอบแล้ววันถุงยางแห่งชาติแบบว่าควบคุมกำเนิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ได้หลังจากวาเลนไทน์ไงปุ๊บมามีนาปุ๊บมา
แล้วเขาไปคุมคุมมันก่อนนั้น
เออไอ้เหี้ย
มันปีกันแล้วหรือว่าคุมมาเดือนนี้น่ะเขาต้องเขาต้องคุมก่อนนั้น
ไอสัตว์คุมแล้ว
รวบหน้ารวบหลังไงเผื่อกันกันไว้
อ๋อไม่ต้องถือเลย
วันคุมกำเนิดแล้วก็ตอนนี้ผิดค่ะ
ผิด อ่ะดิวขอตอบดิวดิวเชื่อในความคิดดิว
อ่ะ
ยี่สิบสองมีนาวันปาจิงโกะ
ปาจิงโกะญี่ปุ่น
อ่า
วันเล่นปาจิงโกะ
โดโซโดโซโดโซ
วันปาจิงโกะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โดโซไม่เอาเหี้ยอะไรเลย
อ่ะอันนี้กูขอมั่วๆอันนี้กูขอมั่วนะวันโซเชียล
วันโซเชียลเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เฉลยไม่ได้กูตีตัวเองไปแล้ว
จริงเหรอพี่พีไม่สู้เลยเหรอ
ไม่สู้เลยเหรอ่ะ
จบหนาวจบหนาว
อ๋อจบหนาว
เพราะตอนนี้เป็นฤดูใบไม้ผลิแล้ว
อ่า
มีมาเนี่ยเล่นฤดูใบไม้ผลิแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้ว
วัน เด็ดดอกไม้ทั่วโลก
ไม่ใช่
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผิดไอ้เหี้ย
วันข้าวโลกเอาดิ
เฮ้ย
เพราะมึงเมื่อไม่นานนี้มึงไปเกี่ยวข้าวมา
วันข้าวโลกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
โอ้นิ่ม
เอาให้ดูเป็นทางสากลสากลแล้วกัน
อ่า
วันธรรมชาติโลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออดูไหมพี่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
วันธรรมชาติโลกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่มีหรอก
เฉลยนะคะวันที่ สิบสอง มีนาคมเป็นวันน้ำโลก
อ๋อไอ้เหี้ยเกี่ยวเหี้ยอะไรโซเชียลวะ
ไม่คุ้นกูไม่คุ้นอะไรเลย
เฮ้ยใกล้เคียงมากเลย
ใช่
นิดเดียวอย่างกูอ่ะ
ตอบอะไรตอบอะไรไปนะ
วันข้าวโลก
วันข้าวเออ
เฮ้ยเกิดธรรมชาติเหมือนกัน
เออธรรมชาติ
แต่มึงไม่มึงไม่ลงน้ำอ่ะมึงบนโบกไอ้เหี้ย
ใครจะไปรู้ว่าธรรมชาติมันมีตั้งเยอะ
น้ำโลกคืออะไรวะ
วันน้ำโลกนะคะ World Day of Water หรือชื่อไม่เป็นทางการก็คือ World Water Day ตรงกับวันที่ สิบสอง ของทุกปี เนื่องจากองค์กรสหประชาชาติได้ตระหนักถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำทวีความรุนแรงมากขึ้น
โอ้ยเหี้ยบ้านกูน้ำท่วมอ้าวท่วมเอาไอ้เหี้ย
อันนี้ใกล้ตัวพวกพี่มาก
นี่ไงสามสิบเอ็ดนะพฤษภาขอลาบวชนาเออเออ
จะบอกนะวันบวชใครอ่ะ
มิถุนาไม่เหรอ
อ๋อนี่พฤษภานี่หว่า
เออ
แล้วมันก็ไม่มีด้วยวันพฤษภาลาบวชอะ
ใกล้ตัวพวกพี่มาก
พี่โป่งมีส่วนทั้งนั้นนะ เขาบอกใกล้ตัว
วนมาพี่โป่งแล้ว
เออ
ไม่อยากให้เธอท้อง อยากเป็นพ่อเด็กสามสิบเอ็ดพฤษภาใกล้ตัวมากคือวัน รณรงค์หูโลก
ตัวยังไงวะ
ใกล้สุดแล้วไอ้เหี้ยวันรักหูโลก
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไปจงไปเจาะเนี่ยโดนด่า
ตีตีตี
ใกล้ตัวแบบไหนใกล้ตัวทางไหนล่ะแม่งมีหลายทางด้วย
ใบให้ก็คือแบบอยู่ในชีวิตประจำวันพวกพี่เลย
ไอ้เหี้ย
วันยูทูบเบอร์
วันยูทูบเบอร์เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
วันสุดท้ายของเดือน
คม
คมเลย
คมเลย
เฉียบเฉียบเลยนะ
เฉียบเลย
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผิดตรงไหนอ่ะ
วันรักสุขภาพโลก ไม่แน่ไม่แน่
วันวิ่งเหรอวันวิ่งเหรอ
ไม่รู้ดิออกกำลังกายไงวันนี้ต้องออกกำลังกายหยุดออกกำลังกายออกไปออกไปทำนู่นทำนี่
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
จะมันใกล้ตัว
มันใกล้ยังไงวะเออ
วันอาหารโลก
วันอาหารโลกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
สามเอ็ดเนี่ยเลยปุ๊บจะเป็นวันน้ำใช่ไหมก่อนวันน้ำเนี่ยเป็นวันแดด
วันแดด
วันแดดวันร้อน
มีสิทธิ์
วันร้อนโลก
วี
ผิดค่ะ
แต่ใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงมีสิทธิ์มีสิทธิ์
ใกล้ตัวมากไอ้ไอ้ไอ้อันนี้ขี้ไข่ป่ะ ไปทางขี้ไข่ไปทาง
ไม่ใช่ใกล้ตัวนี่ไงเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ใช่เหรอ
วันยูทูบเบอร์โลก
ตีเนี่ยจะมีได้ไงใครจะกำหนดขึ้นมา
วันแบบสำหรับ content creator
วันยูทูบเบอร์โลกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
จะมีไหม
เออไม่มี
เฉลยนะคะวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมคือวันงดสูบบุหรี่โลก แหมใกล้ตัวไหม
มันคือวันที่กูไม่สนใจอ่ะ
ก็กูดูบุหรี่ไง
อ๋อคือต่อให้เป็นวันนี้ก็ไม่งด
กูไม่งดไอ้เหี้ยงดทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เลิกกันแล้วไง
เออเลยก็เลยไกลไกลตัวของผมหน่อยครับอย่างเงี้ยครับน้อง
วันงดสูบบุหรี่โลกจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คศ หนึ่งเก้าแปดแปด โดยองค์การอนามัยโลกเล็งเห็นอันตรายจากบุหรี่ต่อสุขภาพของผู้สูบบุหรี่และผู้ไม่สูบบุหรี่แต่ได้รับควันบุหรี่
อันนี้คือโลกเลยป่ะ
โลกเลยอะ
โลก
ใช่
งดงดแค่บุหรี่
อ๋อ
แต่อื่นไม่งด
ไม่งด
สูบได้
เอาแค่งดด้วยไม่ได้ห้าม
ใช่
หนึ่งเมษา
ภาษาอังกฤษอะไร
April ค่ะ
April
หนึ่งเมษาน้ำมันวาไม่ใช่ไม่ใช่นึกถึงเพลงอยู่
เมษา
หนึ่งเมษา
หนึ่งเมษาเฮ้ยมันใกล้เลยมันใกล้เลย
ไอ้เหี้ยจะถึง
ก่อนจะสงกรานต์นี่แหละเออสงกรานต์นี่แหละวันหนึ่งเมษามันอะไรก่อนก่อนแล้วน้ำทำอะไรก่อนแล้วน้ำมันทำอะไรรายงานตอบไปแล้วเมื่อกี้นี่ก่อนแล้วน้ำต้องร้อนก่อนต้องร้อนทำอะไรไง
กูลืมหมดแล้วนะที่กู
หนึ่งเมษา
อ่ะลองลองลองดูนะวันจักรีไปเรื่อยอ่ะกู
จักรีคืออะไร
หนึ่งเมษาตอบพืชมงคล
วันพืชมงคล
อืมมันจะอยู่ต้นเดือนนี่แหละมันอยู่แบบต้นต้นนี่แหละแต่ว่าไม่รู้ต้นเดือนของอะไร
มันต้องก่อนหน้าฝนพืชมงคลอ่ะใช่ป่ะ
ก็เมษาไง
แต่แต่วันที่หนึ่ง
อันนี้ตอบตอบตอบคือสุดแล้ว
มีความรู้สุดแล้ว
วันจักรีนฤเบศไง
วันพืชมงคล
เฮ้ย
ผิดค่ะ
ใกล้ๆแล้วแหละ
เออมั่วๆแถวๆนั้นแหละ
ก่อนสงกรานต์สงกรานต์ก็คือสงกรานต์ที่มันมีเพราะมันร้อนจนต้องสาดน้ำกันเออ
หนึ่งเมษาวันเตรียมถังหรือเปล่านะ
เออวันประดิษฐ์อ้าววันวันนักประดิษฐ์โลกประดิษฐ์ประดิษฐ์บ้องสีน้ำ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ใกล้เคียงอ่ะเดี๋ยวดูเฉลยเดี๋ยวดูเฉลยใกล้เคียง
หนึ่งเมษาก่อนที่จะเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนที่มันร้อนมากๆต้องเป็นวันวันสดชื่นโลก
เออเออ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
April Fool Day
อ๋อกูรู้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย
April Fool Day เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เออ
กูถึงถามภาษาอังกฤษทุกวันแล้วกูรู้วันนี้ว่าอันนี้มาแน่
วันโกหกใช่ไหม
ใช่เป็นวันโกหกโลก
โอ้ยสัตว์เล่นกันอย่างบ่อย
แล้วเราเล่นกันอย่างบ่อยเลย
ทำไมพอเป็นภาษาไทยเราไม่โง่เลยวะหนึ่งเมษาโง่เลย
เออ
ก็เขาจะมีคำพูดแบบเมษาหน้าโง่เวลาเขียนแคปชั่นแบบเมษาหน้าโง่อะไรอย่างงี้แต่นอกจากวันที่หนึ่งเมษาจะเป็นวัน April Fool Day แล้วของไทยเราก็มีก็คือวันเลิกทาส
อ๋อวันเลิกทาส
เอ้ยก็ใกล้ถึงแล้วนี่
ใกล้ถึงแล้วปีที่แล้วกูแบบว่าสักอย่างหนึ่งอะท้องท้องเกี่ยวกับท้องท้องอะ
อ่าเมียท้องเมียท้อง
เมียท้องเมียท้องจริง
ไอ้สัส
แปดมีนา
ก็เดือนนี้อีกแหละก็ยี่สิบวันที่แล้ว
ข้อนี้คำใบ้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิง
โอ้โห
ใช่เหรอวันกุลสตรีโลก
ก็ผู้หญิงไปเลยเหรอเขาใบมันก็คือเฉลยเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทันไหม
เอ้ยไม่รู้
ทันไหม
ถามถามกรรมการ
มันมีอยู่ในหัวอยู่วันมะเร็งเต้านม
เดี๋ยวก่อนนะวันนี้ต้นนมเขาจะฉลองกันทำเหี้ยอะไรล่ะ
เออว่ะ
เหมือนงดสูบบุหรี่
เอาต่อไปแล้วต่อไปแล้ว
แล้วคำตอบของพี่วูดดี้คือ
วันมะเร็งเต้านมโลก
วันมะเร็งเต้านมโลกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ฉลองกันทำเหี้ยอะไร
ก็เป็นตรงอื่นก็แบ่งอีกวันหนึ่งเงี้ยมะเร็งต่อมหูอะไรเงี้ย
แปดมีนาคมคือวันคนท้องสากล
เฉียบ
ท้องสากลเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ผิดแต่ว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วมันผู้หญิงนี่แหละ
ว่าสากล
วันผู้หญิงเป็นใหญ่ หัวหน้า girl โลก
ไอ้สัตว์เด้
boss วัน boss girl
วัน boss girl เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าใช่อ่ะไม่น่าใช่อ่ะ
วันวันวันคนท้องอะแบบผู้หญิงอะแบบว่าสักอย่างเกี่ยวกับท้องอะ
ใครท้องวันนี้คือเจ๋งสัตว์
วันนั้นคันโลกอย่างเงี้ย
เออวันแบบว่า
วันท้องโลกเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
วันสุภาพสตรีสากล
เออเออใช่ใช่ใช่
วันสุภาพสตรีสากล
เออ
ถูกด้วยกู
เอาดิ
วันสตรีสากล
เอ้าเอ้ากูกูถูกแล้วอ่ะ
เปลี่ยนไหมอ่ะ
กูลังเลพวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยคุณนึกว่าเขาจะเฉลยเหรอไอ้เหี้ยสตรีสากลโอ้ย
จะถูกอยู่แล้วอ่ะ
เหตุที่เป็นวันที่ แปด มีนาคม เพราะเมื่อวันที่ แปด มีนาคม หนึ่งแปดห้าเจ็ด บรรดาแรงงานหญิงราว หนึ่งหมื่นห้าพัน คนที่โรงงานทอผ้า รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาพากันลุกฮือขึ้นเดินขบวนต่อต้านความไม่เป็นธรรม ด้านชั่วโมงในการทำงาน ค่าจ้างไม่ที่ไม่เป็นธรรม
จริงๆเราควรประท้วงนั้นเราเจ็ดคนเราเนี่ยโอ้นั่นประท้วง
ประท้วงมั้งไหม
ขอให้มีวันทุกคนต้องไว้หนวด
วันหนวด
เรา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ยี่สิบห้าธันวาโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้สัตว์
โคตร easy
บีวิทยูเป็นคริสต์มาสป่ะวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ตอบเงินดูลองตอบเงินดู
เฮ้ยลองตอบเงินดูเหรออะไรวันอีฟ วันคริสต์มาส วันคริสต์มาส
ไอ้เหี้ยเอ้ย ถูกอยู่แล้วยังไงก็ถูกไอ้เหี้ย
โอ้โห
วันอะไร
คริสต์มาส วันคริสต์มาส
ใครตอบได้ก่อน วันคริสต์มาสเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
คิดอะไรกันอีกล่ะ
คริสต์มาสเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เออ
คริสต์มาสเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
บีวิทยูเป็นคริสต์มาส
เขาบอกว่าวันคริสต์มาสคือการเฉลิมฉลองการบังเกิดของพระเยซูเจ้า
อ่าแล้วก็ช่วงนี้ของทุกปีก็เขาจะหยุดกันแล้วเขาจะเริ่มหยุดกัน
ใช่
ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฟุตบอลเตะถี่ที่สุดวันเว้นวันกันเลยทีเดียวครับอ่าทำเป็นเก่งอีกแล้ว
เราเฉลยแล้วเก่งตลอด
เก่งเก่ง
ไอ้เหี้ยวนมายี่สิบสองไอ้สัตว์
ทุกคนในที่เนี้ยตอบได้หมดเลยโดยที่ไม่ต้องมีคำใบ้ด้วยซ้ำ
โง่เลยอ่ะกูโง่เลย
เออ
ไอ้เหี้ยกดดันกูเลยเนี่ย
แต่ว่ามีคำใบ้ก็คือเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา
พุทธศาสนา
มาฆบูชาอ่ะ ตามตาม
บูชาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
อาราหบูชาเยอะเข้าพรรษาออกพรรษาเยอะ
เข้าพรรษา
เข้าพรรษาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
มาฆบูชา
มาฆบูชาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
เข้าพรรษา
เออ
เข้าพรรษาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
แต่กูเรียกไม่ถูกไงแต่มันคือมันเข้าพรรษานี่แหละวิสาขบูชา
วิสาขบูชาเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
สำคัญทางพุทธ
ออกว่า
วิสาวิสา
วิสามันสิ้นเดี๋ยวนะ
อาสาสมัยขลา
วัน
วันวันท่องคำคัมภีร์ของพุทธศาสนาจนจบเล่มให้ได้นะ
คำตอบของพี่อาร์มคือ
วันท่องหนังสือสวดมนต์ให้จบเล่มให้ได้
วันท่องหนังสือให้สวดมนต์จบให้จบเล่มให้ได้
จะท่องไม่ได้ ทำไมนะกูท่องไม่ได้กูต้องรอปีไงกูต้องมาท่อง
กูไม่รู้เรื่องพุทธศาสนา
อะไรอ่ะอาสารเหรอ ไม่รู้คืออะไร
อาสาฬหบูชาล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 า
อาสาฬหบูชาเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เรียกไม่ถูกอ่ะไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าวันอาสาฬหบูชาเป็นวันเพ็ญเดือนแปดก่อนปุริมพรรษาเป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาคือเทศกันแรก
อ่าก็คือหลังจากตรัสรู้มาก็เอามาเทศสี่คนนะใช่ไหมมีพระอัญญาโกฏัญญะมหัตตมะคานธีแล้วก็อดอล์ฟฮิตเลอร์ ใช่ไหม จำได้อยู่
ความความรู้แน่นมากเลย
จำได้อยู่วัน
แต่เหี้ยมากเลย
โอเครวมคะแนนนะคะพี่สาได้ทั้งหมดสี่คะแนน พี่มินได้หนึ่งคะแนน พี่ป้องได้สองคะแนน
ก็ถือว่าเยอะ
เยอะอยู่
พี่ดิวได้สองคะแนน
เฮ้ยเท่ากัน
เสมอเสมอกัน
ความรู้เท่ากันความรู้เท่ากัน
พี่อู๊ดได้ไปหนึ่งคะแนน
โอ้ย
พี่มิกกี้ได้ไปศูนย์คะแนน
ไม่ได้เลย
พี่อาร์มได้ไปสองคะแนน
โอ้ย
เยอะเว้ย
เป็นไงบ้างคะวันนี้
ยากนะ
มานั่งเรียนนั่นแหละ
ยากนะเพราะว่าแบบแบบมันเป็นวันที่เราไม่ได้ใส่ใจไงเออมันก็คือวันที่เราทำงานปกติด้วยซ้ำเลยอะไรเงี้ย
ไม่รู้ถ้าแบบถ้าเล่นเฟซอาจจะรู้อาจจะมีขึ้นมาให้ดูอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้เห็นด้วย
ยากแล้วก็มีความรู้เพิ่มขึ้นในสมองนิดนึงว่าวันนี้ควรอะไร
มันไม่รู้อ่ะมันต้องเดาจริงถ้าเกิดแบบไม่มีคำใบ้ก็คือตอบไม่ได้เลยแหละเพราะแต่ละวันมันสุดยอดมากเลยนะ
ไม่รู้อ่ะไม่เคยไม่ค่อยได้ยินด้วยญี่ปุ่นมันมีวันอะไรวันโรงแรมโลกอ่ะโรงแรมแห่งประเทศอ่ะ
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องโอน่าเราด้วยนะครับผม
ก็อย่าลืมมาซื้อเสื้อโอฮาน่าด้วย มีทั้งเสื้อน้ำยาปลุกหนวดแล้วถ้าเกิดว่าเป็นลายสติกเกอร์ลายเราก็มีนะครับมีสองลายเวอร์ชันหนึ่งกับเวอร์ชันสองเวอร์ชันสองขยับได้เวอร์ชันหนึ่งนิ่งๆ
โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปอย่างนี้อย่าลืมไปติดตามพวกเราต่อด้วยมีจากวันพวกเราไปหมดเลยครับผมคลิปดู
เป็น multiverse ของโอฮาน่า
เย้ โอเคครับวันนี้โอฮาน่าขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
O H A N A